大家好 วันนี้ก็มาพบกับบทที่ 3 นะคะ 第三课谢谢你 นะคะ บทนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับการพูดขอบคุณแล้วก็ขอโทษนะคะ เดี๋ยวมาเรียนรู้พร้อมกันค่ะ นักเรียนเห็นไหมคะ มีคนสองคนนะคะ ผู้ชายกับผู้หญิงสองคนนี้นะคะ ทักทายกัน ผู้หญิงถามว่า你好吗你好吗 แปลว่าสบายดีไหมนะคะ ผู้ชายก็ตอบว่า我很好我很好谢谢谢谢 ถาม你นะคะ ตอบ我ถาม好ก็ตอบ好นะคะ我很好แปลว่าฉันสบายดี谢谢ก็แปลว่าขอบคุณ ประโยคนี้ก็แปลว่า ฉันสบายดีขอบคุณนะคะ เดี๋ยวดูประโยคต่อไปค่ะเห็นไหมคะ มีคนยืนอยู่คนหนึ่งท่ามกลางคนทุกคนนะคะ เขากำลังพูดขอบคุณนะคะคำว่าขอบคุณภาษาจีนออกเสียงว่าเซี่ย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 นะคะ แล้วก็คนทุกคนเนี่ยออกเสียงว่าต้าเจียต้าเจียต้าเจียแปลว่าทุกคน ขอบคุณทุกคนก็ออกเสียงว่าเซี่ยเซี่ยต้าเจียเซี่ยเซี่ยต้าเจีย ต่อไปค่ะ เห็นไหมคะ มีเพื่อนเอาของมาให้เพื่อนนะคะ เขาพูดว่าอะไรกันบ้าง เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ผู้ชายคนนี้นะคะ ได้รับของขวัญก็พูดว่าเซี่ยเซี่ยหนีเมินเซี่ยเซี่ยหนีเมินเซี่ยเซี่ยแปลว่าขอบคุณหนีเมินแปลว่าพวกเธอนะคะเซี่ยเซี่ยหนีเมินก็คือขอบคุณพวกเธอคำว่าหนีเมินเนี่ยค่ะ ใช้กับบุรุษที่สองนะคะ ที่มีมากกว่าหนึ่งคนนะคะเซี่ยเซี่ยหนีเมินแปลว่าขอบคุณพวกเธอ แล้วก็เพื่อนสองคนนี้ก็พูดว่าไม่เป็นไรหรือว่าไม่ต้องขอบคุณนะคะ ออกเสียงว่า不用客气不用客气แปลว่าไม่ต้องเกรงใจนะคะ ไม่ต้องเกรงใจ不用客气นักเรียนลองไปฝึกกันนะคะ ประโยคต่อไปค่ะ เห็นไหมคะ ผู้ชายคนนี้ช่วยผู้หญิงคนนี้จากการที่เขาหกล้มนะคะ ผู้หญิงคนนี้ก็พูดว่าเซี่ยเซี่ยหนีเซี่ยเซี่ยหนีเซี่ยเซี่ยหนีแปลว่าขอบคุณเธอนะคะ หรือว่าขอบคุณเฉยๆนะคะ ผู้ชายคนนี้ก็พูดว่าอะไรคะ ไม่เป็นไรนะคะ ออกเสียงว่า不客气不客气ไม่เป็นไรนะคะคำว่า不客气เนี่ยใช้ตอบรับน้ำใจของอีกฝ่ายหนึ่งนะคะต่อไปเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ประโยคนี้นะคะ ผู้ชายคนนี้ทำเพื่อนหกล้มนะคะ ผู้ชายทำเพื่อนล้มนะคะ แล้วเขาก็พูดว่า ขอบคุณแล้วก็ไม่ต้องเกรงใจนะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าออกเสียงยังไง คำว่าขอบคุณออกเสียงว่าอะไรคะเมื่อกี้ คำว่าขอบคุณออกเสียงว่าเซี่ยเสียนีนะคะ ผู้ชายอีกคนก็ตอบว่าไม่เป็นไรหรือไม่ต้องเกรงใจนะคะ ออกเสียงว่าปูเคอชีปูเคอชีนะคะ ใช้ตอบรับน้ำใจหรือว่าตอบรับคำขอบคุณของอีกฝ่ายนะคะ ออกเสียงว่าปูเคอชี ต่อไปค่ะ ดูนะคะ ผู้หญิงคนนี้ ผู้ชายคนนี้นะคะทำของของผู้หญิงคนนี้ตกนะคะ ผู้ชายก็บอกว่าขอโทษนะคะ ภาษาจีนออกเสียงว่าตุ้ยปุฉีตุ้ยปุฉีแปลว่าขอโทษ ผู้หญิงคนนี้ก็บอกว่าไม่เป็นไรนะคะ ออกเสียงว่า没关系没关系คำว่าไม่เป็นไรเนี่ยคำว่า没关系เนี่ยใช้ตอบรับคำขอโทษนะคะ แปลว่าไม่เป็นไร เหมือนกันกับคำว่าปูเคอชีแต่ว่าคำว่าปูเคอชีเนี่ยใช้ตอบรับน้ำใจหรือว่าตอบรับคำขอบคุณ แต่ว่าถ้าคนขอโทษเราเนี่ยในสิ่งที่เขาทำผิด เราก็ตอบกลับว่า没关系没关系นะคะ ไปฝึกกันนะคะ เดี๋ยวดูอีกประโยคนึงนะคะ เป็นเจ้านายแล้วก็ลูกน้องนะคะ เจ้านายเนี่ยบอกว่า对不起นะคะ对不起ก็คือขอโทษ ลูกน้องบอกว่าไม่เป็นไรนะคะ ออกเสียงว่า没关系没关系นะคะ เดี๋ยวนักเรียนทำแบบฝึกหัดหลังเรียนด้วยนะคะ หลังจบวิดีโอนี้ ก็ขอให้นักเรียนตั้งใจเรียนนะคะ แล้วก็ฝึกพูดภาษาจีนเยอะๆค่ะ วันนี้ก็ไว้แค่นี้ค่ะ 再见。